สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับนี่เห็นหน้าเบิดชัยแล้วนะวันนี้เราจะมานี่ครับ ทำการ แคะหน่อนะครับเดี๋ยวถ้าหัวมันโตผมจะทำการผ่าหัวเลยนะครับแต่ถ้าหัวไม่โตก็จะแคะเขี้ยวก่อนก็พอนะครับ กับบอนสีนางรากษสนะครับนี่เพื่อนพี่ๆดูครับ สวยมาก แล้วก็ มีหน่อต้นนี้นะครับนี่หน่อต้นนี้มีคนจองแล้วนะครับเปิดจองไปเมื่อวาน ทักมาแบบสายไหมเลยนะครับมีต้นเดียวเนาะ เดี๋ยวถ้าผ่าหัวต้นนี้เดี๋ยวถ้ามันงอกแล้ว ผมจะ แบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเนาะกับบอนสีสวนเบิดชัยนะครับนี่ครับก็สวยอยู่ต้นเดียว <laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราไปชมกันว่าหัวเขาจะเยอะไหมครับ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาลองลื้อกันเลยนะครับว่า มันจะหัวใหญ่หัวโตไหมนะครับคือรากทะลุกระถางแล้วนะครับเพื่อนพี่ๆครับ นี่ มาตากล้องมาใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับวันนี้ผมมีตากล้องนะ เนี่ยครับเราก็ต้องพยายามเอาดินออกก่อนนะครับ คือผมตั้งใจจะแยกหน่อให้พี่เขาไว้นะครับเนาะให้ คนที่เขาจองนะครับโอ้หัวโต หัวโตอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ โอ้มันจะหักนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะ ใช้น้ำ เดี๋ยวเขย่าก่อนนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวเราใช้น้ำล้างกันนะครับ มันดินมันแน่นนะครับเนาะไป นี่ครับเพื่อนพี่ๆการทำ บอนสีนะครับมันต้นมันสวยอะครับเราทำใจลำบาก โอ้หน่ออวบมากนะครับเนาะ ใครได้ไปนี่คุ้มมากเลยนะครับ ล้างนะโอ้ นี่นะครับ โอ้มีหน่อนี่อีกนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับหน่อ มีอีกหน่อหนึ่งนะครับ อ๋อได้ แล้วหน่อ นี่ครับคือหน่อเขาหลุดออกมาเลยนะครับนี่ ต้นหน่อนะครับ โอ้แล้วก็มีนี่อีกหน่อนึงนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะ นำหน่อเขาไปปลูกเลย แต่หัวเขาไม่ค่อยแก่ครับ นี่ครับเพื่อนพี่ๆนี่ เราได้แล้วหนึ่งหน่อ เดี๋ยวผมจะ เอาปูนแดงมาทานะครับ โอ้ตื่นเต้นเนาะเวลาทำแบบบอนสีที่ เรา สวยๆของเราอะครับนะรู้สึกเสียดายนะครับนี่ครับ มีเขี้ยวติดให้ด้วยนะครับ2เขี้ยวเนาะ เอาไปเลี้ยงสักพักก็จะออกลูกแล้วนะครับนี่ หน่อ890นะครับโอ้โหขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะทำการ แคะเขี้ยวน้องเขาก็พอนะครับพอดีหัวไม่ค่อยโตนะครับนี่ครับ หัวแค่นี้ครับคือมันโตแหละแต่มันไม่แก่ ผ่าไปมันก็ ไม่ค่อยงอกนะครับเนาะ เราทำการแคะเขี้ยวก็พอนะครับ มาครับเรามาทำการแคะเขี้ยวน้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะแคะก่อนนะ โอ้ โอ้ โอ้เขี้ยวหักไปอันหนึ่ง นี่นะครับเพื่อนพี่ๆ เขี้ยวน้อง เดี๋ยวผมจะทำการ เอาร่างมันออกก่อนนะครับ แล้วก็เราจะเอาไป เพาะชำต่อเนาะ จะได้ไม่เยอะครับ อาจจะได้ไม่เยอะ นี่นะครับมีเขี้ยวหักด้วยเห็นไหมไม่เป็นไรครับ ใส่ในน้ำสารส้มครับ ส่วนหน่อนี้ก็จะเอาไปปลูกเลยนะครับ นี่ โอ้ถ้ารออีกนิดนึงหน่อนี้แตกออกมาเป็นใบเลยนะเนี่ย โอ้ เกือบหัก เพื่อนพี่ๆเนี่ย ดูอันนี้ครับเขี้ยวเต็มเลย โอ้เดี๋ยวเราเอาไป ฝังต่อนะครับอันนี้ก็จะยังไม่ขายนะครับหน่อนี้ผมจะเอาทำเป็นแม่พันธุ์ต่อนะครับ แบ่งขายแค่หน่อเดียวหน่อนั้นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าแงะเขี้ยวแล้วมันโผล่ แล้วมัน งอกขึ้นมาอีกเดี๋ยว ผมจะแบ่งให้นะครับเนาะ ครับรากบางอันก็ต้องตัดทิ้ง แคะก่อน หัวคือแบบถ้าลงมีดไปปุ๊บมันจะลั่นกระอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย นี่ เห็นไหมครับเขี้ยว คือมือมันจะสั่นๆหน่อยนะครับ <laughs> นี่โอ้เขี้ยว งอกแน่นอน สองเขี้ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวหาอีกก่อน ต้องกั้นหายใจด้วยนะครับเนี่ย นี่อีกนะครับ วันนี้จะแคะเขี้ยวก็พอนะครับ นี่ นี่นะครับชิ้นเขี้ยว เราจะไม่ผ่าเขา มีไม่ค่อยเยอะนะครับเพื่อนพี่ๆครับหัวไม่ค่อยแก่เนาะ นี่ครับ เนี่ยได้แค่นี้ ตัดราก จะ ใส่ น้ำแร่สารส้มนะครับ นี่ จะเหลือประมาณนี้นะครับดูครับหัวมันไม่ค่อยแก่นะครับเนี่ยใสๆเนี่ยมันยังไม่แก่ ก็มีเขี้ยวอยู่อีกนี่อีก เขี้ยวสองเขี้ยวนะครับแต่เรายัง ไม่ผ่านะครับ จะเก็บไว้ เดี๋ยวทาปูนแดงก่อนนะครับ นี่ครับทาปูนแดง กันเขาติดเชื้อ แผลผุพอง <laughs> นี่ ทาเข้าไป เราก็จะเลี้ยงน้องต่อนะครับ โอ้ยตอนนี้น้องรู้สึกโทรมๆแล้วนะครับดู น่าสงสาร ต้องทำใจ เรียบร้อยครับเดี๋ยวทำการปลูกน้องเลยนะครับเนาะ ปลูกเลย ใช้ดินเดิมนี่แหละครับพอดีดินผมหมด ดินบอนสีผมหมดนะครับ เราทำการปลูกน้องเลย เฮ้ยดินจะพอไหมเนี่ย อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมไปหาดินมาเพิ่มก่อนนะครับ มาครับเรามาทำการปลูกอันนี้ผมก็ใส่โอ๊ยแต่แล้วมด <laughs> นี่ผมใส่สตาร์เกิลจีนะครับเนาะ เอาไว้เสริมสร้างหรือว่าฆ่า เชื้อราในดินได้ไม่ใช่เชื้อราดิไข่นะครับ ไข่แมลงที่ฝังอยู่ในดินนะครับเนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ออสโมคอสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาน้อง นางรากษสของเรา ใส่ลงไปเลยรากเก่าไม่ต้องตัดก็ได้นะครับ เผื่อน้องจะได้ใช้แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดลุ่ยไปเองนะครับ นี่ การทำเกษตรสนุกมาก โอ้ยตอนนี้น้องเหี่ยวเฉามากครับเดี๋ยวต้องหาไม้มา ทำการค้ำให้น้องนะครับเนาะ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวผมจะหาไม้มาค้ำนะครับเนาะ หนึ่งต้นนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยว ต้นเล็กนะครับ ตาขึ้นจีก่อน ดูยังกับปรุงผงใส่ผงชูรสจริงๆไม่ใช่นะครับ <laughs> ออสโมคอสนิดหน่อย นี่ก็ ต้นนี้นะครับหนอนี้นะครับ หนอนี้พี่เขาบอกว่า พี่เขาฝากเลี้ยงไว้15วันนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเลี้ยงไว้ให้15วันนะครับตอน แข็งแรงดีแล้วเดี๋ยวผมจะจัดส่งให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สวนเบิดชัยนี่ส่งจริงครับผม ส่งจริง ไม่มีจกตานะ <laughs> ใส่ก็ไม่ตรง ใส่ก็ไม่ตัดปลาเล็ดตลอดนะ <laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว นางรากษสต้นลูกนี่ต้นแม่ เดี๋ยวมีหน่ออีกต้นนึงนะครับเนาะ นี่ หน่อนี้นะครับ งอกแน่นอนนะครับหน่อนี้ บอกให้จากที่ผมเคยทำมานะครับ นี่เป็นประสบการณ์ล้วนๆตรงๆเลยนะครับ ผมเคยทำมา ถ้าเป็นหน่อแบบนี้งอกแน่นอนนะครับ 100% เลยนะครับ ไม่ได้แบบ 80-90 นะ 100% เลยนะครับ แต่ถ้าใส่ดินแบบนี้มันก็จะช้านิดนึงนะครับ แต่มันงอกแน่นอน เรียบร้อยถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับแยกหน่อบอนสีเนาะส่วน ชิ้นที่ผมแคะหน่อนะครับอยู่ในนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการชำต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปล้างนะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผึ่ง แล้วก็ชำกับวัสดุชำต่อไปนะครับอันนี้เป็น หน่อที่ พี่เขาโอนเงินมาแล้วด้วยนะครับโอ้โห890ขอบคุณมากครับเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับสวัสดีครับ